สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ธงชัยมหาลาภ.ชุด2ตัวล่าง25ชุด21ชุด16ชุด ติดดับ1ชุดก็คือติดดับแต้มนะครับติดดับแต้ม1ชุดก็เหลือ15ชุด สำหรับชุดเน้น ทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง ผมจะลงที่ช่องรัฐ ธงชัยมหาลาภนะครับ เพราะว่าช่องนู้น ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ เมื่อวาน หวยฮานอย ก็เข้า ทั้งสองฮานอยนะครับโดยเฉพาะเลขวิ่ง แต่จริงๆแล้ว เลขวิ่งของผมที่ให้ไป เข้าทั้ง4ฮานอยนะครับเข้าทั้ง4ฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ เข้า0นี่นะฮะเมื่อวานวันที่19ให้วิ่ง0กับ5ระวัง1พิเศษ ส่วนปกติให้วิ่ง0กับ1ระวัง9หวยก็ออก455ก็เข้า พิเศษเข้า5นะครับเลขวิ่ง แล้วก็ปกติ ออก13377ก็เข้าที่เลข1นะครับส่วน ฮานอยเฉพาะกิจ0ไปเข้าที่ หลักร้อยนะครับส่วน VIP 1กับ0ไปเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับไปเข้าทั้งบนทั้งล่าง ก็ ใคร ที่ไม่กลัวเหนื่อย ก็รับกันไปนะครับก็รับกันไป สำหรับวันนี้ <coughs> เอาไปรุ้นกันสัก วันหนึ่งนะครับเอาไปลุ้นกันสักวันหนึ่ง วันที่20นะครับไปหาข้าวกับข้าวกันส่วนจะได้ <laughs> จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่รู้เพราะว่าท่านก็คงเห็นอยู่แล้วว่า <laughs> 557733มันนัดกันมา ในวันเดียวกันเลย เราก็ไม่รู้ว่า ไอ้คอมที่เขากด เขาจะ ซิกแซกหรือเปล่า พิเศษวิ่ง4กับ8นะครับ4กับ8ก็ตามนี้นะแคบไว้ ส่วนปกติวิ่ง2กับ8วิ่ง2กับ8นะครับ วันนี้เด่นที่เลข8ก็แคบกันไว้นะครับหาค่ากับข้าวโดยเฉพาะสาย ไม่กลัวเหนื่อยนะครับสายไม่กลัวเหนื่อย <laughs> เบิ้ลออกดีจังเลย หวยฮานอยเมื่อวาน ก็ วันนี้ไม่ได้ส่ง พัสดุนะครับพระแต่ว่า แพ็คไว้แล้ว เพราะว่าเพิ่งได้1กล่อง2กล่อง3กล่องเนี่ยเดี๋ยวค่อย เอาไว้รอสักจันหนึ่งส่งทีดีกว่าเพราะต้องหลีกเลี่ยงจาก โรคประหลาดนี้ด้วย ต้องหลีกเลี่ยงหน่อยเพราะว่าไปทุกวันทุกวันเราไม่รู้ว่า ไปรษณีย์เขา มีการติดเชื้อติดอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่า ไอ้ส่งพัสดุไม่กลัวฮะกลัวตอนส่ง บัตรประจำตัวประชาชนนี่แหละเพราะว่าเขาก็รับแล้วเราก็รับคืนมา ซึ่งมันไม่น่าจะเรียกบัตรประจำตัวประชาชนเพราะว่าจ่า เขาจ่าหน้าบ้านเลขที่อยู่แล้ว บ้านเลขที่ที่จ่าข้างกล่องอะ แล้วเราก็ส่ง เดือนหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังเรียกอยู่นั่นแหละ พูดกันง่ายๆอ่ะผมไม่ได้ด่านะปัญญาอ่อน พวกนี้ปัญญาอ่อนเห็นหน้าทุกวันหวยก็ขอ บางครั้งหวยก็ขอ แต่พอบอกว่าเราถูกหาว่าเราขี้โม้อีก <laughs> เนี่ยก็เรียกปัญญาอ่อน ไอ้ปัญญาอ่อน เรามีสัจจะเราพูดความจริงเราไม่โม้กับใครหรอกโม้ไม่เป็น คนโม้น่ะ ไปบอกใคร ใครเขาก็ไม่เชื่อ อย่าว่าแต่ไม่เชื่อเลยผีสางนางไม้เทวดา พระพรหม หรือพระพุทธ พระอริยสงฆ์ท่านก็ไม่เชื่อท่านก็ไม่ให้ เหมือนกับคนไม่มีสัจจะ ทำพูดอะไรไป มันก็ไม่ได้ในสิ่งที่พูด ถ้าคนมีสัจจะสักนิดนึงมันก็ พูดอะไรไปมันก็เหมือนในปากพระร่วงอ่ะที่เขาโบราณเขาบอกปากพระร่วงพระร่วงอ่ะก็คือเนี่ย พูดไปแล้ว พูดยังไงก็ต้องได้รับอย่างนั้นนะฮะ ไม่รู้ว่ามีไหมเดี๋ยวจะ นี่นะฮะคนที่เขา นับถือผม เขานับถือผมนะ เขาบอกว่าจริงๆเหมือน เป็นคำศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ ขนาดป่วยเป็นเดือนอาจารย์ยังส่งเลข ให้ทุกงวดแม้จะไม่มีโอกาสเล่น ครั้งที่ผ่านมาก็ตาม อาจารย์ไม่ทิ้งก็ไม่ทิ้งลูกศิษย์คนนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์จำได้หรือเปล่าที่เคยอยู่ ในกลุ่มธงชัยมหาลาภรุ่นแรกๆจนกระทั่งอาจารย์แยกออกจากกลุ่มจึงตัดสินใจไลน์หา อาจารย์ส่วนตัวและ ได้โทรคุยครั้งแรกซึ่งตอน นั้นลูกสะใภ้ รับสายและให้อาจารย์พูดคุยอาจารย์ก็พาเข้าไลน์กลุ่มสูตรเด็ดเจ็ดชุกโคตรอีกครั้ง ซึ่งไม่เคยได้คุยในกลุ่มค่ะแต่ตาม อ่านตลอดค่ะ ใครไม่เชื่อแต่จารุพรเชื่อในคำพูด อาจารย์ว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆเพราะเกิดกับตัวเอง ค่ะเราดีเราแข็งแรงเราร่วมบุญด้วยใจบริสุทธิ์สิ่งนี้เองทำให้สุขภาพดีขึ้นทันตาเห็น ผู้หญิงคนนี้ป่วย นอนติดเตียงอยู่เป็นเดือน สงสัยจะ2 หรือ 3 เดือนด้วยซ้ำนะฮะ ผมส่งให้โดยที่ผมไม่รู้หรอกว่า เขาป่วย ผมก็ส่งคำอวยพรไปให้เขาให้เขาหายเร็วๆ เขาก็หายจริงๆเขาป่วยเป็นโรค เกี่ยวกับปอด พอเขาออกมาก็ขอบคุณผมและ ได้รับโชคไป2 งวดแล้ว หลังจากออกจากโรงพยาบาลก็ถูกหวยเลย นี่คนนี่คือคนที่ <coughs> มีความสำนึก ที่ดี ต่อบุคคลทั่วๆไป คนคนนี้น่าสรรเสริญนะครับน่าสรรเสริญ คอมเมนต์ของเขาของคนผู้หญิงคนนี้ ผมอ่านแล้วทำให้ผมอยากจะทำความดี มากขึ้นไปเรื่อยๆ หลายท่านนะครับที่รับเหรียญยันมงกุฎพระพุทธเจ้าไปแล้วไม่เคยถูกหวยก็ถูกพอรับปั๊บถูกปุ๊บ สงขลา จังหวัดสงขลาสองท่าน แล้วก็โคราช แล้วก็ ที่ในกรุงเทพ รับไปแล้วถูกแต่ตอนหลัง ไปเชื่ออาจารย์อื่น <laughs> ไปหลงเชื่ออาจารย์อื่นเข้าก็พลาดไป 2-3 งวดแล้วไปเชื่ออาจารย์คนอื่นนะครับซึ่งเอาตัวเด่นมาทำหวยกัน มันก็พลาดเป็นของธรรมดานะครับ งวดหนึ่ง สูตรเด่นทำออกมาเป็นปึกๆ เป็นปึกๆนะครับไปดูได้เลย ผมไม่ได้โกหก สูตรละ4ตัว4ตัว4ตัว ประมาณ 40-50 สูตรหลุดไป10สูตรนี่จบเลยฮะไม่มีคำว่าถูกหวย สำหรับ2ตัวล่าง25 ชุดก็มี13 16 17 18 19 15 36 30 37 38 10 39 35 60 67 68 69 65 07 08 09 79 75 89 85นี่คือ25ชุดนะครับ25ชุด อันนี้ไม่ได้เน้นตรงนะครับยังไม่ได้เน้นตรง25ชุดเน้นตรงไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวมันเยอะมันตั้ง8ตัว ตัดลงมาเหลือ21ชุด21ชุดแล้วนะครับ ก็มี13 16 17 18 10 15 36 30 37 38 35 60 67 68 65 07 08 05 78 75และ85นะครับ นี่คือ21ชุด 13กับ86ติดดับนะครับติดดับแต้มแล้วก็05พอดับแต้มล่าง2ตัวก็มีดับแต้ม4กับดับแต้ม5นะครับบอกไว้ก่อนผมยังไม่ได้ลงเลยเพราะว่า ตอนนี้งานยุ่งจริงๆงานยุ่งจะต้อง ยังไงล่ะเลี้ยงพระ เมื่อวานจะไปซื้อของจากร้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะเลี้ยงพระ แต่ว่าพอขับรถไปถึง <laughs> ร้านปิด <laughs> ดีนะไม่ได้บอกพระไว้ก่อน ถ้าบอกพระไว้ก่อนแล้วเสียเลย <coughs> ก็ไปซื้อกล่องซุปเปอร์แวร์มาเพื่อ <coughs> จะสั่งต้มยำปลากดปลาคังหรือว่าผัดปลาคงปลาคังให้มาถวายพระก็เลยเดี๋ยวหาวันใหม่หาวันใหม่15ชุดทำจากสูตรเด็ด7ชั่วโคตรส่วนจะมาหรือไม่นั้น ไม่รู้นะครับบอกไม่ได้ บอกไม่ได้เพราะเราไม่รู้แล้วแต่โชค ก็มี6 7 3 0 3 3 0 0 6 1 6 1 5 3 6 3 5 5 6 3 8 5 8 6 8 6 2 8 2 1 7 7 3 3 7และ13นี่ติดดับแต้มนะครับติดดับแต้ม เฉพาะ 15 ชุดนี้ เน้นตรงนะครับเน้นตรงเน้นตรงเพราะว่าทำตรงไว้แล้ว15ชุดเน้นตรงนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีถูกก็ต้องมีผิดมีไปก็ต้องมีกลับนะครับมีไปก็ต้องมีกลับ ส่วนชุดเน้นนั้นจะลงให้ ในช่องรัฐธงชัยมหาลาภนะครับเดี๋ยวเอาไปย้ายไปช่องนู้นมั่ง จะได้มีคนเข้าไปติดตามกันเยอะๆหน่อย <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้กี่พันเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงคลิป <coughs> ใครที่อยากจะเป็นประธานทอดกฐินประธานร่วมนะครับทอดกฐิน วัดหนองขุ่น ก็เชิญเลยนะครับเชิญเลย ทำบุญไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอว่าเอ้ยรอถูกหวยก่อน <laughs> ไม่ต้องรอ <laughs> ท่านเอาเงินบริสุทธิ์ของท่านทำท่านจะได้บุญเยอะนะครับอย่าไปเอาเงินสีเทา เงินถูกหวยเงินเล่นการพนันก็คือเงินสีเทานะครับเงินสีเทา ตักไข่ปลาตามวัดสอยดาว หรือซื้อสลากการกุศลที่วัดจัด เป็นเงินสีเทานะฮะการกุศลก็จริงแต่ว่ามันเป็นเงินสีเทาเงินทางการพนัน <coughs> ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้คิดถึงสิ่งนี้ด้วยนะครับ10 บาท20 บาทผมคิดว่าการทำบุญนั้นไม่ต้องรอถูกหวยนะครับไม่ต้องรอถูกหวย คนที่เล่นหวยเป็นคนมีตังค์นะ ถ้าไม่มีซื้อไม่ได้หรอกครับเป็นคนมีตังค์แล้วก็ ผมก็คิดและเชื่อนะ ว่าคนที่แทงหวย ไม่ได้แทงชุดเดียวนะไม่ใช่มี10 บาทแล้วแทงตัวเดียวเลยไม่ใช่ไม่มีอ่ะมันต้อง <coughs> ถ้าแทงต้องไปกลับ <laughs> แล้วก็ไม่ได้แทงชุดเดียว แสดงว่าคนเล่นหวยเป็นคนมีตังค์ คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้นะครับใครอยากจะทำบุญใครอยากจะช่วยค่าเน็ต <coughs> ก็เชิญได้นะครับส่วนเข้ากลุ่ม ธงชัยมหาลาภ กลุ่มสูตรเด็ดเจ็ดโคตรและ กลุ่มกัปตันก็เชิญเลยนะครับ ตลอดที่ไม่แพงนะครับไม่เหมือนอาจารย์อื่นนะครับปีเดียวเป็นหมื่น 10,000ไม่มีตัววิ่ง10,000คุณไปเลือกเอาว่าคุณชอบตัวไหน10,000 5 ปีไม่เคยถูก คลิปนี้ สวัสดีครับ